อันนี้ก็ขอบคุณพี่วันนะคะ คราวนี้ขอทราบว่าหลังจากที่เลือกใช้บริการของ Care Helper แล้วเนี่ยค่ะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ อยากให้ช่วย บอกกล่าวตรงนี้เพื่อเราจะได้นำไปปรับปรุงพัฒนา หรือทำให้มันดียิ่งขึ้นนะคะพี่วัน
สะดวกสบายดีนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็บริการดี แล้วก็เราก็ รู้สึกว่าเราโล่งใจที่ไม่ต้องไปทำโน่นทำนี่อะไร คือน้องเขาช่วยเดินเรื่องให้หมด เราก็รู้สึกว่า เออเราสะดวกขึ้น
และอยากแนะนำบอกต่อบริการนี้ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นที่กำลังมองหา แบบนี้อยู่ไหมคะ อยากจะแนะนำเขาว่ายังไงบ้างคะ
ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ เจอใครหรือเพื่อนๆที่ มี <coughs> อยากมีเพื่อนหรือว่า ญาติพี่น้องไม่มีเวลามาดูแลเนี่ย เราก็อยากจะแนะนำให้ ว่าควรใช้บริการนี้ค่ะ
บริการนี้ก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกไม่มีเวลา แล้วก็ลดการไหว้วานญาติพี่น้องในยามจำเป็นเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ทุกคนก็มีหน้าที่การงาน ในมุมมองตรงนี้มองว่าการที่เราไหว้วานลูกหลานหรือพี่น้องเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเราก็เกรงใจเขานะคะ เขาก็ยินดีที่จะบริการเราแหละ แต่ว่าเราต้องออกเดินทางแต่เช้า เขาก็ต้องทำงาน คือเขาก็ อาจจะไม่ชอบไปโรงพยาบาลด้วยแหละ แต่เราก็เข้าใจว่า เพราะเราไปเนี่ยเราจะต้องเสียเวลาเป็นอย่างน้อยก็ครึ่งวัน